สโมสรนักรบรวงทองอ่างทอง FC ครับวันนี้จัดกิจกรรม Thank you Party ให้กับแฟนคลับของสาวกนักรบรวงทองนะมีกิจกรรมมีของขวัญของรางวัลของที่ระลึกนะครับมีอาหารเครื่องดื่มไว้จำหน่ายและมีดนตรีให้ท่านได้รับความสุขตรงนี้ครับก็ต้องนะครับได้รับจาก แรงใจแรงเชียร์และกำลังใจทุกๆกำลังใจของสาวกนักรบรวงทองที่เป็นกำลังใจมาอย่างต่อเนื่องและมาโดยตลอดนะครับถึงแม้ผลงาน90 นาทีต่อจากนี้ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล ยามาฮ่าลีกวันซีซั่น 2015 ระหว่างต่อพิฆาต Prachuap FC กับนักรบรวงทองอ่างทอง FC ได้ณบัดนี้ ตบมือเป็นใจรอบๆสนามให้กับสาวกนักรบรวงทองอีกครั้งครับผม เป็นกำลังใจเป็นความหมายกับชาวอ่างทองครับ เราขออนุญาตเชิญท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรตินะครับยืน ผู้ทำประตูแรกให้กับสโมสรอ่างทอง FC ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 9 ซองฮุกโฮ ผู้ทำประตูแรกให้กับสโมสร Prachuap F.C. ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 2 สามารถเพชรหนู ทดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรก1 นาที หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกผล อ่างทอง FC เสมอ Prachuap FC ด้วยสกอร์1-1ผู้ทำประตูให้กับทีมสโมสรนักรบรวงทองอ่างทอง FC ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข9ซองพุกโฮ ผู้ทำประตูให้กับทีมสโมสร Prachuap FC ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข22กวนแดฮี FC นะครับมี13 15 17นะครับมี3รุ่นด้วยกัน นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทีมงานของคณะท่านสมศักดิ์ปริศนานุกุลนะครับที่เปิดโอกาสให้น้องเยาวชนได้มีโอกาสได้พัฒนาฝึกฝนนะครับด้านการกีฬาโดยเฉพาะ อีกครั้งครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับผม ผู้ทำประตูให้ที่สองให้กับสโมสร Prachuap FC ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข8นาซิเมนโตมอสซานโตสเนโต ออสวันโด ผู้ทำประตูที่ 2 ให้กับสโมสรอ่างทอง FC ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 29 พัชรินทร์สุดใส ทดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง 3 นาที ผู้ทำประตูให้สโมสร Prachuap F.C. ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 8 นาซิเมนโต คอสซาโต เนโต ออสวันโด จบการแข่งขันครึ่งเวลาหลังผลสโมสร Prachuap F.C. ชนะสโมสรอ่างทองเอฟซีด้วยสกอร์3-2 แรงใจแรงเชียร์ นะครับให้กับนักเตะนักรบรวงทอง